เดี๋ยว ใครอนุญาตให้แกเอาไปฮะ น้ำดื่มได้แค่ครึ่งขวดเองนะ
ขอโทษค่ะ
เด็กจรจัดที่ไหนเนี่ยฮะ พ่อแม่แกอยู่ไหนปล่อยให้แกมาเพ่นพ่านได้ยังไง ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน เป็นเด็กเป็นเล็กหักลักเล็กขโมยน้อย นี่เลย แกจะทำอย่างไร
นี่คุณเขาเป็นเด็กอยู่นะคะทำแบบนั้นได้ยังไงอะ
แล้วมันเรื่องอะไรของคุณ อย่า
คุณครูคะ
ถิงถิง วันนี้วันหยุดนะคะทำไมหนูมาทำอะไรแถวนี้อ่ะหืมมันอันตรายรู้ไหม
วันนี้วันเกิดหนู หนูจะฉลองวันเกิดกับคุณยาย แต่หนูไม่มีเงินซื้อเค้กค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวครูซื้อให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไป
คุณยายคะ คุณครูซื้อเค้กวันเกิดให้หนูด้วยค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถิงถิง ไปเอาน้ำมาให้คุณครูนะลูกนะ
ค่ะ
มาเรามาเป่าเค้กกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เออ ว่าแต่ ยายอยู่กับหลานสองคนเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวแล้ว พ่อแม่ของน้องถิงถิงล่ะคะ
พ่อแม่ของน้องเขาเลิกกันไปแล้วค่ะ ตอนเนี้ยทั้งสองคนต่างก็มีครอบครัวใหม่กันหมดแล้ว
คุณยายค่ะหนูอยากเป่าเค้กกับคุณคุณพ่อคุณแม่จังเลยค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะน้องถิงถิงไม่ต้องร้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะพาน้องถิงถิงกับยายไปหาพ่อกับแม่เองนะคะ
ค่ะ
เก่งจังเลยไม่ร้องแล้วนะคนเก่ง สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าแม่น้องถิงถิงอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่อยู่ครับ
แต่ว่า
เอ๊ะคุณ ผมบอกว่าไม่อยู่ก็ไม่อยู่สิ
แม่น้องถิงถิงคะแม่น้องถิงถิง แม่น้องถิงถิงอยู่ไหมคะแม่น้องถิงถิงคะแม่น้องถิงถิง
ใครมาเอะอะเสียงดังโวยวายหน้าบ้านฉันเนี่ย
แม่คะ
ทิงทิงลูก
นี่คุณ เราสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกันแล้วนะ ผมไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย พาเขาไปหาพ่อแท้ๆของเขาสิ นี่ ถ้าคุณกล้าก้าวขาออกจากบ้านผมแม้แต่ก้าวเดียว คุณไม่ต้องกลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก
ไปกันเถอะถิงถิง
ทิ้ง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 ไม่เอาพ่อทิ้งทิ้งไม่มีเงินใช่ไหมเดี๋ยวพ่อให้นะ
ฉันจะบอกคุณให้นะ ถ้าคุณยังกล้าให้เงินลูกคุณอีก ฉันจะเลิกกับคุณให้ดู
นี่คุณ กล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าเด็กได้ไงคะ อีกอย่างเนี่ย เขาก็เป็นพ่อแท้ๆของน้องถิงถิงด้วยนะคะ
แล้วคุณเป็นใคร
ฉันเป็นคุณครูของน้องถิงถิงค่ะ
นี่คุณ ผมยอมคุณมากๆพอละ แต่ตอนเนี้ย ผมทนไม่ไหวละ คุณอยากเลิกนักใช่ไหม ได้ เลิกก็เลิกเลย
เออ ถ้าคุณเห็นว่าอีนางเด็กเนี่ยมันดีกว่าฉันน่ะ ก็เชิญไปอยู่กับมันเลย
คุณครูครับ ผมรบกวนคุณครู พาถิงถิงเข้าไปรอในบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปรับยายของถิงถิงก่อน
ได้ค่ะ
ถิงถิงเข้าไปรอพ่อในบ้านก่อนนะ
ค่ะ
ถิงถิง เดี๋ยวเราไปรอพ่อในบ้านกันนะคะ
ค่ะคุณครู
สุขสันต์วันเกิดนะลูก มีความสุขมากๆนะ
วันเกิดลูกทั้งทีเนี่ย ขาดแม่ได้ยังไงคะ
อืม ไหนๆ คุณก็มาแล้ว งั้นฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ ถึงคุณทั้งสองจะหย่ากันเนี่ย แต่คุณทั้งสองก็ต้องทำหน้าที่แม่และพ่อให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเด็กเกิดมาเนี่ย เด็กต้องการความเอาใจใส่ แต่พวกคุณสองคนเนี่ย ทิ้งภาระ แล้วเด็กเนี่ยจะอยู่ยังไงล่ะคะ
ถิงถิง แม่ขอโทษนะลูก
ค่ะ
งั้น เรามาเป่าเค้กกันไหมคะ
ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เก่งมากค่ะ
คุณ เรื่องที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะนะ เราสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม?